ความเดิมตอนที่แล้วใน The Outer World
เราก็จะมาดูกันซิว่าเราจะไปกันได้สักเท่าไหร่ อาจจะไม่ถึงสักตัวหนึ่งแล้วก็เลิกเล่นหรือว่าจะเล่น <laughs> อ๋อ นี่หรอเอาก็มาดิ นี่ไง เปิดก่อนเลย เฮ้ยมันเกิดอีกแล้ว มันเกิดอีกแล้วโอเค <laughs>
นี่ใช้ bandage ใช้ bandage พี่ ไม่ได้สักตัวเลยเหรอ
อุ้ย ว้าว โอ้นายคินมาดูดิ
อุ้ยอุ้ย
เอา
อะไร พี่นัทมีอาวุธปะ
มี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 โหเฮ้ยกูกูจะตาย มันเยอะมาก
อ้าวอ่า
เอ้ย
นายเสียบยูเฟสไหม
ฝนมันตกอ่ะ
หยุดตกละ ไอ้เหี้ยหยุดตกอยู่คุย
มึงหยุดแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อ
แม่งเสียงหาย
พวกพี่เคลียร์นะตรงศพพวกพี่อะ
อุ้ยอุ้ย โอ้โห
ข้างบนดูไม่เคลียร์นะน้อง
ใช่ศพผมมาไม่เคลียร์แต่ศพ
พี่กำลังมาพี่กำลังมาพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
พี่ขุดได้ปะ
แตกโอ้โห
พี่ว่ามันลงมา พี่เอ้ยแล้วผมจะยิงมันยังไงอ่ะ
มีตัวเดียวมีตัวเดียว ไม่
แล้วผมจะ
ไอ้เหี้ยตัวละ
ชุบยังไงอ่ะ
สู้กับพวกมันยังไงวะไอ้เหี้ย
บอมอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ ระวังนะอย่าตีของกูนะ
กูตีไปแล้วล่ะ
โอเค
กูพ่นไฟไป พี่พี่พี่เลิกเสกหน่อย
ได้รอแป๊บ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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่าหายแล้วหายแล้ว
โอเค
โอเค
หมดแล้วปะ
มาแล้วมาละ
เรากดนอนก่อนไหม
ได้นอนดินอนบนนี้แหละมา โอเคครับอันนี้ก็กลับมาจาก part ที่แล้วนะครับที่เราตายไปแล้วเมื่อกี้นี้ตอนต้น part ทุกคนก็คงจะเห็นเราสู้กันนะเรียบร้อยซึ่งตอนนี้ก็ได้ของคืนกันมาแล้ว โอเค เหมือนนายคินจะได้ของดีมาป่ะเมื่อกี้นี้
ดูดิพี่ขึ้นมาข้างบน
ไหนไหนแป๊บนึงนะเมื่อกี้
ต้องบอกว่า
มีใครทำ journal book หายไปเนี่ย
ผม
ผมโยนทิ้งเลย
ผม ผมผมไม่นี่ผมเอามันมาแต่มันอยู่ในอีกกล่องหนึ่ง
อ๋อคือคือเหมือนกับมันตายแล้วมันจะ drop มาให้ใหม่เหรอ
ใช่ใช่
ไม่พี่มันคือมันมันมัน drop ให้แม่มัน drop ให้ใหม่เหรอของพี่ไม่ drop ว่ะ
ใช่ อ้าว
งั้นก็ต้องไปเก็บแล้วล่ะถ้างั้นละ
ผมมันให้ใหม่นะ
ผมมันอยู่กับไอไอตัวใหม่เลยเนี่ยเก็บมาละไหน
เนี่ย block
ผมดรอปให้
มีอะไรอู
of gold อ่ะอัน
ใหม่ผมก็เลย
้
เนี้ยมีใครเก็บไหม
โยนทิ้ง พี่มีพี่วางตัวครับเลยดิผมลืมหยิบมาว่ะ
ไม่มีเหล็กอะดิ
ตัวครับนี่นี่นี่ผิวพี่ผิวพี่
มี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 
อ่ะ
คืออะไร
พี่มีเหล็กก้อนเดียวอ้าวอ๋อยังอยู่โอเค
ไอเชี่ยไอ้มันมันไม่สามารถแช่ของใครของมันได้แล้ววะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เออว่ะแป๊บนึงนะลืมอัปเดต Journal Book เลยว่าไปถึงขั้นไหนแล้วเดี๋ยวทำ tutorial ให้เสร็จก่อนแล้วกัน tutorial มันคงไม่มีอะไรสำคัญใช่ปะ
อาจจะ
ช่างแม่งไม่มีหรอก
tutorial มันมีไอ้นี่อย่างเดียวเลยเว้ยเป็นพวกอุปกรณ์ยังชีพอะ
โอเคงั้นก็ มีใครอย่าลืมเก็บเตียงนะเก็บเตียงใครเนี่ย
เตียงผมหรือเปล่าใช่ใช่
เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ Orb of Origin คืออะไรเอ่ย
เอาไว้เปลี่ยนอาชีพไงพี่
เปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้
งั้นยังไม่รับแล้วกันนะหรือว่าต้องรับไม่งั้นมันไปต่อไม่ได้
ยังยัง ไม่ต้องรับก็ไปต่อได้หรือเปล่าโอเคไม่ได้ต่อ
ได้ไม่ใช่หรอพี่พี่ไม่ได้รับแต่พี่ไปต่อได้นะ
อ่างั้นก็ได้แหละ
เราต้องคราฟของเพื่อให้ผ่านไอ้นี่ด้วยนะโอ้ยอันนี้เบส เลดเบสอ๋อเตียงเตียงพี่คราฟแล้วนี่ทำไมมันไม่ผ่านล่ะ เอ้ยแต่กูไม่ได้คราฟนี่หว่ากูเก็บมานับปะ
ไม่นับแหละ
แต่มันติ๊กถูกอ๋อผ่านผ่านผ่าน
มึงไม่ผ่านเหรอ
เพียงแค่มีเตียงในตัวก็ผ่านแล้วลองไปรับดูที่มันเป็นรูปหัวใจอ่ะแล้วมันก็จะมีพวกของให้เรารับด้วยโอเค
ผมรับแล้ว
ท็อตอันนี้พี่รับแล้วมันให้พี่เลือก
เดี๋ยวนะพี่นัทพี่ไม่ได้เอาไอ้โต๊ะคราฟลงมาเหรอ
โอเค ใช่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 ลืม กำลังขึ้นไป
มึงต้องมาเอาเองแล้ววะกูตัวเต็มแล้ว
ได้ได้ได้
ใช่ผมก็เต็มเราต้องการที่สร้างบ้านแล้วอะ
เออเราต้องเราต้องมีที่อยู่แล้วโอเค part สองเนี่ยแหละเหมาะสำหรับการหาที่ตั้งบ้านนะครับทุกคนทีนี้มาทุกคนเรากด เอ็ม กันสักนิดนึง
อุ้ยฝั่งขวามีอะไรอะ
จากที่ใช่ทางที่นายคินมองไปอ่ะพี่รู้สึกเหมือนมันดูมีอะไรอยู่นะใช่ป่ะทางเอาเฮียคนละทางไอ้สัส
เอาไม่ใช่ฝั่งขวาเหรอ
ซ้ายหรือขวา
อ่ากด เอ็ม ดูทางซ้ายเห็นว่ามันเหมือนมันมีซากปรักหักพังอะไรสักอย่างหนึ่งสองอันอะ
อ่าฮะ
แต่นายคินเห็นอะไรเหรอ
อ่า
ไม่ผมเห็นตอนแรกฝั่งขวามันมีนี่
ไบโอมเหรอหรืออะไรอะ
เหมือนไบโอมเออ
เออ ไปดิไป
ตายแล้วกัน
เออไปค่อยๆไปทุกคนใจเย็น ดอกไม้อะไรเต็มเลยเนี่ย
ตอนแรกว่าจะเอามาเปลี่ยนสีแต่ไม่ละทิ้งเลยดีกว่าค่อยหาใหม่แล้วกัน
และไอ้ตัวซากศพเราเนี่ยเอาไงเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดวะ
ไป นำเลย
น่าไม่รู้ว่ะเดี๋ยวมันก็คงหายไปแหละมั้ง ด้านซ้ายมันคือทางนี้ปะนี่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 
ไปไหน
เออพอฝนหยุดแล้วมันก็ ดูดีขึ้นนะเนี่ย เราอาจจะต้องหาเก็บพวกไอ้นี่ไปด้วยนะเนี่ยพวกพืช พันธุ์เอาไปปลูกทำข้าวทำอะไร
ผมมี
เนี่ยข้างหน้าเราข้าว
potato แครอทแล้วก็ global garlic ไอเนี่ยข้าวข้าวเพียบเลยเนี่ย
เออด้านหน้าด้านหน้าเออตอนแรกที่พี่พี่จะวิ่งไปทางนี้แหละแต่ว่านายคินตายในหอนั้น
บ้านวะ บ้านล้างปะเนี่ยบ้านล้าง
น่าจะเป็น บ้านชาวไร่เหรออ๋อบ้านร้างโอเค
ฮะรางรถไฟมึง
อะไรนายคิน
<laughs> สมัยนี้มีรางรถไฟแล้วเหรอ
ขนส่งไงน้อง
ไม่รู้ดิเออขนส่งไงนายคิน
มันมีรถไฟด้วย
น้องมันอยู่ในอันนี้อาณาจักรอันนี้เว้ย
เฮีย
มันมันเข้ายังไงอะ
มัน ทุกมิติทุกมิติมันชนกันไงน้องประตูนี้พี่
ได้แล้วเข้าได้แล้ว
อ๋อเออเออว่ะเออว่ะใช่ใช่
มีรัดคูณด้วยในเนี้ย
ไอ้เหี้ยโคตร
Nugget of Experience
โอ้ยมันมันข้าวมันเยอะเกินอ่ะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ย
มันอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเหมือนเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นมอนเหรอ ไอ้บอมมานี่ดิ ออกจากบ้านมา นายคิดอยู่ในนี้ปะ
ตรง
ใช่นะ
มันมันไม่มีมอนใช่ปะ
ไม่มีไม่มี
มันเป็นรถไฟเหรอ อ๋อเออว่ะเป็นรถไฟ ที่นายคินบอก
ตอนเนี้ยเหรอ
Hold shift to summary กด Hold W เพื่อ powder คืออะไร มันคืออะไรอ่ะ
วิธีใช้ โอ ดับเบิลยู คือวิธีใช้
เราทำรถไฟได้เหรอ เราขับรถไฟได้ด้วยเหรอ
น่าจะเป็น วิธีใช้ไม่รู้ว่ะ
มองยากจัง
อ๋อพวกเงินน่ะ พวกเงินน่ะคลิกขวาไปเลยนะ
คลิกขวา คลิกแล้วไม่เห็นได้เลยเลย
มันมันจะกลับเข้าไปในกระเป๋าเว้ย
อ๋อ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้แต่รถไฟใหญ่นะเนี่ย มีของอะไรดีๆไหมนะคิน
ไม่เห็นเลยอะ
งั้นไปต่อดีกว่า
ไหนไหนไหน
มันเหมือนจะมีของในเนี้ย
ไหนไหน
นี่นี่นี่ตรงผมตรงผม
ตรงบอม
เปิดประตูให้หน่อยดิใครมีที่ขุดเปิดให้หน่อย เนี่ย
อ่ะ มีอะไร
เนี่ยไอเนี้ยไอเนี้ยไอนี้ปะ
Train Control
โม่ไอ้บอม <laughs> อยากเป็นไอ้นี่หรอ คนขับรถไฟ ก็ไม่บอก
เฮีย อ๋อแปลว่าเราสามารถสร้างรถไฟมาขับได้แบบเรียวอ่ะ
เนี่ยฝั่งนี้อะฝั่งนี้มีกล่องเนี่ยพี่
ไหน
ไอ้เหี้ยซิงค์นี่ผมทิ้งเลยนะ
อุ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรวะเนี่ย
name tag เอาไปไหม name tag ดูดีนะ
อุ้ย นักเก็ตออฟไอ้นี่
เอออันนี้แหละที่พี่บอกนะคินอ่ะ พี่ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร ทำอะไรได้
คลิกขวาใช้เลยพี่
อ๋อใช้ได้เหรอ
ผมว่าใช่ใช่
ไม่เป็นไร ค่อยว่ากัน งง อาจจะต้องเรียนรู้มอดนี้กันอีกยาวอ่ะ แบบมันเยอะมากๆเลยอ่ะ
อ่าน
พี่หมุนอันนี้เพื่ออะไรอ่ะ
มีสมุดด้วย
ของมันอันนี้ปะอ๋อโอเคของมันเหมือนมันมันเหมือนกันบางอัน หุยทอง กับรอซิงค์
พี่เปิดอะไร
โอ้
ข้างบนข้างบน
ไอ้เหี้ยนี่เปิดได้ด้วยเหรอ
เปิดได้ <laughs> พี่ก็เพิ่งรู้เมื่อกี้
ไหนเปิดอะไรกัน
โอ้ นี่นี่นี่มันเป็นไอ้ขาวๆนี่เว้ย เนี่ยไอ้ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมข้างล่างสองอัน
อ๋อ โอ้ยโอ้ยเอ้ย อันนี้ได้อะไรมาไม่รู้ แว่นหรืออะไรเนี่ย Engineer โอ้ย Engineer Goggle อ่านนี้ปะวะ ไม่รู้ ใส่ไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ทำอะไรได้ Goggle เออ
โก้
อะไรอะ
กูใช้เวทไม่ใช่เวทใช้มานา อี เอ็กซ์ พี กูมั่วทุกอย่างเลย <laughs> เอ่อต้องเวลสิบเจ็ดเพื่ออัพโอเค
เฮ้ยตกที่มองไม่เห็นจริง ถ้าเกิดพี่เป็นคนครึ่งบล็อกนี่พี่ทำไงเนี่ยอยู่ที่เนี่ย
อะไร ใช่พี่ถึงบอกไงตอนที่ที่พี่ถึงไม่เล่นฮอบบิทเนี่ยไม่เล่นฮาฟลิงเพราะงี้แหละ
เฮ้ยไปข้างล่างมีน้ำนะ
อ่ะได้ไปเลยเนี่ยแหละเราได้ที่สร้างบ้านแล้วเว้ยทุกคนไป ออกจากไอ้ทุ่งนี้ได้ก็พอแล้วพี่ขอแค่นี้เลย มันดูยาวเลยอ่ะทุ่งมันเอ้ยนั่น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 ไบโอมด้านล่างไบโอมปกติปะ
โอ้โห ใช่ใช่ปกติปกติโอ้ยไม่เป็นไรไอ้หนงไอ้หนุ่มหมูอ่าหมีผม
เฮ้ยใครเป็นไรอ่ะ <laughs> มึงจะพูดเลยนะเมื่อกี้ว่ามูมูมีอะไร
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนั่นสะพาน
ซ้ายมีสะพานว่ะเย็ด
สะพานรถไฟป่ะโอ้ย
เออแต่มันขาดอะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยว่ะสะพานรถไฟจริงด้วยว่ะ
หรอ
เฮ้ยเราซ่อมได้นะ เราเราต้องค่อยๆซ่อมอ่ะ
ได้
อุ้ย มีตัวอะไรสู้กันด้วยพี่
ที่ไหน
เฮ้ย
ทำไมมันค้างล่ะ
มันมี อ่าอ่า
มันกระตุกมาโหลดแมปเหรอไอ้เหี้ยข้างหน้ามีอะไรเนี่ยเริ่มอยากรู้แล้ววะ
พึ่ง พึ่ง
ค้าง
โอ้ยชิตกูเข้าใจแล้วทำไมมันค้างไอ้เหี้ย
มันมัน เชี่ยบ้านอะไรเนี่ย
โอ้โห
อะไรวะ
โอ้โห
โอ้ my god
ชิบหาย
โอ้โหอะไร
นายคิดอ่ะ
ผมตก
<laughs> อยู่ไหนกันอะ
นายคินตกตกตรงไหนนายคินตกตรงไหนวะ
ตรงผมอยู่ตรงสะพาน
ด้านล่างสะพานเหรอ
นายคินสะพาน
ใช่ใช่
มันไม่ไฮไลท์อะ
อ๋อเห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว ชุบแล้วเหรอ
อันนี้
เอ๋ถูกแล้วถูกแล้ว
ชุบละชุบละ
โอเคโอเค
ใช้ยานะน้องแบนเดดอะ
คือไบโอมเนี้ยมันมีละอองอะไรไม่รู้เต็มเลยเว้ยน่าจะเป็นสาเหตุที่มันค่อนข้างจะกระตุกแล้วก็หน่วงมากๆ
ไม่งั้นตายชัวร์เร็ว
นะครับนี่มันเกมกินสเปคจริงๆเลยวะ
ไหนขอไปดูดิ มันไม่กินหรอกพี่เราอะทำให้มันกิน <chuckles>
<laughs> เพราะมนุษย์นั่นแหละ โอ้ยใหญ่มาก เข้าไปเนี่ยเราสร้าง เราสร้างบ้านที่นี่ก็ได้นะแต่ว่าเราจะแหลก <laughs> กับละอองมันนิดหน่อยอ่ะ
ย้ายก็ได้นะพี่
ถ้าไหวก็ไหว
ไอ้นี่หมู่หมู่บ้านไอ้นี่เป็นบ้าน หรือยังไง
บ้านเดี่ยวเหรอ
น่าจะเป็นบ้านเดี่ยวอ่ะโอ้โหเป็นคฤหาสน์เลยนะเนี่ย
มันดู อันตราย <chuckles>
นี่ไงเวิร์กช็อป
เฮ้ย Tinker Workshop
เวิร์กช็อปว่า
เข้าไงเนี่ย
มีคนไหม
อ๋อเข้าทางนี้เข้าทางนี้ เฮ้ยมีกุญแจอะไรไม่ดูวะ
มีคน
วิดาบพี่
อะไร
เนี่ยดาบ
ไหนวะนักกินอยู่ไหน
ข้างนอก
เฮ้ยเหมือนเหมือนที่นี่ไม่มีคนว่ะ
อ๋อ ขโมยดิ
อ้าวบ้านใหม่เรา เฮ้ยเสียงชาวบ้านอยู่ไหนวะ
เอ้ยได้ยินเหมือนกัน
เฮ้ยข้างบนข้างบนเปล่าวะ
กำลังขึ้นไปดู
ตามตูดมาติดติด
ไม่มีว่ะ โอ
อุ้ย้มีถ่านมีเหล็กด้วย
ย เอาไงจะเอาที่นี่เป็นบ้านเลยปะ
ก็ดูดีนะ
ตรงนี้มีอะไรบอมอ๋อเป็นระเบียงทั่วไปโอเค
ไม่ใช่พี่นัทพี่นัทไปดูดิ
นี่ไงเอ็น พี ซี
ไหน
อยู่ชั้นหนึ่ง
ดูอะไรบอม
กูมึงคิดเหมือนที่กูคิดปะมึงเดินขึ้นไปข้างบน
มันจะลูดลงมึงจะลูดลงไปเหรอ
ไม่จำเป็นต้องรูดพี่ กูว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดอ่ะมันจะมีคันโยกเว้ยแล้วมันจะดึงข้างล่างขึ้นมา นี่ไง นี่ไง
ไหนอะ
เชี่ยดึงมาจริงด้วยวะ
จริงเหรอเฮ้ย ช่วยดึงดิช่วยกันดึงช่วยดึงช่วยดึง มายัง
มาแล้ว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 กำลังมากำลังมา
โอ้ยเฮีย
พี่ดึงอีกที
ระบบอะไรกันระบบอะไรกัน
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เชี่ยลิฟเออ
เชี่ยขึ้นอีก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 ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
มันเป็นกรงนี่หว่า หมดยัง
โอ้ยสูงไปสูงไป
สุดแล้วอะ แล้วหมุนทางไหนลงอะ
โอ้ยโอ้ยค้างค้างค้างโอ้ย
กด F เอ้าไปพันอ่ะ
นี่นี่นี่ พี่พี่ลองเปลี่ยนด้านนะ แบบแบบ
พี่วาง
ใหญ่แล้ววะเหมือนกูจะทำมันพังเลยวะ
นี่นี่พี่พี่เอาเอาไอ้ตรงเห็นไหมไอ้เออนั่น
นี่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  เอ
เอ้ยใช่ใช่
อ
พี่พี่พออ่ะพอพอพอ
อ่ะ แต่มันไม่มีอะไรข้างในนะ
ต้องต้องต้องขุดว่ะต้องขุดต้องขุด
อ๋อมาถึงมึงจะทำเป็นลิฟต์ใช่ไหม
ต้อง ใช่ใช่ใช่ นี่ไง เราต้องวางอีกบล็อกปะหรือยังไงวะ
แล้ว เดี๋ยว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 ทุกคนกูว่ารู้แล้วมันขังอะไรอยู่
เฮ้ยไม่กูกลัววางอีก กูเห็น คอมโมโดปะ
เออ
โอ๊ย
เอ้าโดนใครอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นึกว่าโดนเวทโดนคนอื่น
พี่วางเตียงก่อนไหม
Crafting Blueprint
กูว่าเราควรนอนก่อนเว้ยถ้าเกิดเรานี่บ้านแล้วเรานอนเรานอนเลย
นอนละ
นอนพี่
นอนแล้วเหรอ
โอ้โหได้ยินกดดังจัง
เหนื่อยเหนื่อย
นอนตรงไหนดีวะนอนนี้แล้วกัน
ใช้พลังงานเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเคลียร์บ้านว่ามีอะไรบ้าง ถ้าเกิดไอ้ทำได้อนาคตน่าคิดละ หุย
โอ้ยเฮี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 ย
นาฬิกาอะไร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 
แป๊บเอ่อ แมงมุมแมงมุม แมงมุมแมงมุม
อยู่ไหนเนี่ย
เก่งหรอเก่งหรอนี่โอ้โหประสบการณ์โชคโชน
โอ้นายคิดนี่ไงครับติ้งบูปินมันวางตรงพื้นเว้ย
ก็เนี่ยผมวางตรงพื้น
อ๋อนายคิดวางไว้เหรอโถ่เอ้ย
<chuckles>
อ่าเดี๋ยวนะขอลองทดลองในทำการปิด shader ซิดูซิว่ามันจะมีละอองพวกนี้อยู่ไหมน่าจะไม่มีปะ มี ไม่เป็นไรเราเล่นแบบนี้ก็ได้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับเพราะว่าคอมผมก็ไม่ได้แรงนะครับถ้าอยากดูเกมลื่นๆก็ ทำการไลค์แชร์คลิปนี้นะครับไปถึง หนึ่งล้านยอดวิวนะครับ แล้วผมจะทำการซื้อ ซี พี ยู ใหม่ เป็นไงบ้างทุกคนดูดีปะ กูได้หลุดไปเนี่ย
ไม่มีสัญญาณตอบรับอ่ะ
ไม่ไม่ไม่หลุดไม่หลุด
อ๋อ
ไอ้เหี้ย กูกำลังนั่งนั่งคิดนู่นนี่นั่นอยู่
คือแม่ง
พี่จะอยู่ที่นี่จริงเหรอ
ทุกคนในขณะที่ทุกคนกำลังหาของอ่ะกูฟาร์มเวลมอนกันโอ้โหสนุกสนานอ่ะมึงมึงรู้ว่ามอนเต็มบ้านเลยตอนเนี้ย
มอนเต็มบ้านเลยเหรอ
มันอยู่รอบบ้านเว้ยมันเต็มเลยอ่ะ อาจจะเพราะว่ารอบบ้านมันมืด ตอนนี้มีน้ำกินไหมตอนนี้หิวน้ำมากเลยอ่ะ สรุปอยู่ที่จริงๆใช่
เราต้อง
นั่นดิ
ฮะ
มันจะสบายเกินไปปะ
แป๊บนึงนะทุกคนมีใครเห็นตรงนี้ปะเนี่ยนี่มันค่ายโจรไม่ใช่เหรอ
ข้างล่างก็มีหมู่บ้านอยู่อีกอะ
เออหมู่บ้านด้านซ้ายค่ายโจรทางขวาเลยอะเอาไงดี
โอ้
ใต้ดินมีอะไรอะพี่ เชี่ย
อะไรมีใต้ดินด้วยเหรอ
มีใต้ดิน
พี่หิวน้ำอะมีใครมีน้ำกินปะ
ไม่น้ำเลยพี่
พี่ไปดูใต้ดินดิ
มันก็หิวกว่าเดิมอ่ะดิ
อย่างน้อยพี่ก็ได้กินก่อนไงมันหิวไม่นาน
หรอโอเคงั้นพี่ลงไปก่อนก็ได้
ไปดินไปใต้ดินกัน
เดี๋ยวพี่ไปกินน้ำกันนะกินไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตามไป
นายเห็นแป๊บนึง
พี่อยากไปถล่มแคมป์โจรนะเผื่อจะมีของดีอ่ะ
นายเห็น นายคิดคิดว่าฟันเฟืองแถวเนี้ยมีไว้ทำไมวะ
เออโอ้
ผมว่าน่าจะไว้ขุดว่ะ
อืม
อุ๊ยเอากดผิด
เฮ้ยผมว่าเราน่าจะเป็นอยู่ไอ้นี่บ้านดอฟแน่เลยนายคิดนายคิดขุดอะไรไป
ไม่ไม่ไม่ผมวางผมวาง
ไม่เห็นอะไรเลยวะ
ไม่มีอะไรเลยวะ
อ้าว งั้นไปค่ายโจรเลยปะพี่อยากไปค่ายโจรอ่ะ
เหมือนกับ
นี่
เรา save เตียงไว้ดีได้ไหม
save แล้ว save แล้วงั้นไปเลยละกันค่ายโจร
ลาพี
อ๋ออ๋อมัน
ด้านล่าง
อ่ะอ่ะเหี้ย
พี่ไป survey กันนะพี่เป็นไอ้นี่ไง necromancer อาจจะมีช่วยช่วยได้อยู่
พี่ พี่สร้างอาวุธเลย
กูมีอยู่กูมีอยู่
พี่แต่นี่ตอนตอนกลางวันพี่นี่นี่กลางวัน
มันอาจจะได้บอมอย่าดูถูกอาชีพ necromancer ดิวะ
กูแม่งโดนเผาแน่เลยในโคมัน
ไอ้บอมลบหลู่อะนายคินดูดิ
เฮ้ยมี pickaxe แล้วเนี่ยพี่บอม
พี่เป็นพี่แอกไม้นะ
เนี่ย pickaxe เหล็กเนี่ย
อุ้ยโอ้นี่นี่โอ้โหเนี่ย thank you เลยน้อง
นี่กูจะให้มึงเห็นให้มึงรู้ว่า
มีปะ
necromancer มันเจ๋งขนาดไหน
ไม่มี
เฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะ
ปะ
Copper
เฮ้ยอ๋อกอบลินทุกคนมันกอบลิน
Goblin เหรอ
อุ้ยกระจอกมาก
เชี่ย เฮ้ยอย่าดูถูกกอบลินมึงจำสิ่งที่ไอ้ Goblin Slayer สอนไม่ได้
ไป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  ไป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 มันมันไม่ได้มีแค่กอบลิน
ไปละ
แต่คิดเดียว
<laughs>
กูบอกแล้วอย่าดูถูก
พี่จะบอก
necromancer มันไม่เป็นไรบอม
เออ
ใครเป็นไรวะ
กูแล้ว
บอกแล้วอย่าดูถูก necromancer มาตอนนี้แหละบุกค่ายโจรครั้งแรก นั่นตัวอะไรอ่ะ
พี่มีบล็อกอยู่นะ อันนี้นะเขียนพี่วางบล็อกให้ละ
ในกอบลินว่ะ
ผมขึ้นไปแล้วพี่
Night Goblin
เออ
ไหนกอบลินพี่วะ
มามาฝั่งนี้ดิอยู่ไหนน่ะ <laughs> มานี่มานี่อยู่นี่
เห็นละเห็นละเห็นละ มันยืนนิ่งอ่ะ
ไหนวะ เออไม่เดี๋ยวนะไม่ใช่ เราปิง
เออว่ะ
ผมอยู่ข้างในน่ะพี่
พี่ไม่ได้อยู่ข้างในพี่เห็นทุกคนไม่ขยับ
แป๊บแป๊บ
<chuckles> แล้วแต่สู้มันได้ใช่ไหม <chuckles>
เฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนเห็นว่านายคินตายเพราะกอบลินวะ
ผมยังไม่เห็นได้ทำอะไรเลย
นายคินอยู่ไหนอะนายคินอยู่ตรงไหนอะ นายคินออกเกมไปแล้ว
ผมอยู่ตรง อ่ะ
ผมเห็นนายคิดอยู่ในน้ำอะ
พี่เห็นนายคินออกเกมไปแล้ว
ไอ้เหี้ยปิงขนาดไหนเนี่ย
อุ้ยโอ้โหกอบลินมันใช้โล่กับกูไอ้เหี้ย ไอ้กอบลินตัวน้อยอ่ะอันนี้สู้ไม่ได้หรอกเรียบร้อย ทำไมนายคินตายตรงนั้นน่ะ
เอ้า อะไรอ่ะ
แย่แล้วชุบยังไงเนี่ย เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่นายคินได้ชุบได้ได้ชุบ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 ได้
กูเป็นคนจะเป็นคนต่อไป
ได้จริงป่าวะเนี่ย
พี่ขุดผมลงไปดิ
ไม่ไม่มันกดอะไรวะนายคินในการชุบอะ
คลิกขวาค้าง
ขี้ขวา
พี่ก็พี่ก็กดอยู่นะเว้ย ลงมาปะ
ไหนวะ ตรงไหน
นายคิน
เอ้ยข้างในมีข้างในมีตัว
แป๊บ
พี่จะต้องขึ้นมาละ
อันนี้บัฟให้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเค
กูตายได้ไงอ่ะ
ชิบหาย
เอาเฮ้ย
พี่กำลัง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 ชุบอยู่
แป๊บนึง
เฮ้ยไอ้กินโดนอะไรตายวะ
เอ้า ดูอะไรกัน เอาพี่พี่ก็ไม่ใช่นี่
แป๊บนึงนี้ หรือว่านายคินโดนมอนพี่ตีเหรอ
ผมเหยียบอะไรอยู่เปล่าวะพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยนายคิดตายอีกแล้ววะ
เออว่ะใช่ปะ เป็นไปได้ปะแป๊บนึงนะพี่เอา necromancer พี่เอาเหล่ากองทัพพี่ออกไม่ได้ด้วยตอนเนี้ย เกมเป็นไรวะ
เรียกเรียกกลับก็ไม่ได้หรอ
ไม่ได้พี่เล็กกลับไม่ได้ อ๋อนี่ไงอีแง่งนี้ปะเนี่ยไหนลองชุบใหม่ดิ ได้ปะบอม
แป๊บนึง
ได้แล้วอ๋อมัน
ได้แล้ว
มันมีหนามบนรั้วนะคินนะคินเหยียบหนามบนรั้วตาย ไปไป
เราเราถอยก่อนไหม
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเราเคลียร์ได้เชื่อดิทุกคนลุย
พี่เลือดนายคิดได้แค่หนึ่งไอ้เหี้ย
นายคินพี่มี bandage น้อง นายคินไหนอะ อ่ะน้องเอาไปเลยสามอันสามหลอดตอนนี้มอนพวกพี่มอนพี่กำลังทำหน้าที่อยู่เว้ย ไปทุกคนลุยเลยลุยทางเข้าไหมหรือจะเข้าทางไหน
เจ็บไปอื้อหือ
เนี่ย
เดี๋ยวพี่เข้าทางเดียวกัน
เนี่ยตรงนี้กระโดดเข้าได้
ระวังนะ โอ้ กูโดนอะไรจิ้มวะ อ๋อไอ้เหี้ยกอบลินออกมาข้างนอก
อุ้ยกอบลินตัวเบลอเลย
เออ
leader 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 กอบลิน
กูเจอฮัน hunter man
พี่กำลังให้มอนพี่ไปสู้กับ leader
ผมลงมาละ
นายคินอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ อุ้ยมีชุดนะมีชุดนะ
นายคินเอามึงเอาของเหรอ
เฮ้ยโอ้
อันนี้บอม
เป็นอะ
กูไม่กล้าตีอะเฮียเดี๋ยวโดนหมีไอ้บอมแล้วแม่งตีกูอีกไอ้เหี้ย
กูไม่กล้า กูไม่กล้าตีมอนมึงอะตอนเนี้ย
อะไรอะไรตายแล้วตายแล้ว
เชี่ย
ตายตายโอเคโอเคบอมลุยลุยลุยหาของหาของหาของ
วินี่อะไร
เฮ้ยหมดแล้วปะเนี่ย
เฮ้ย
เชนว่ะ
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยเราดูโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าบ้านนะ
อะไร ทำไม
มันมีกับดักนะนี่นี่
ทุบทุบทุบ
เข้าผมเข้ามาแล้ว
กับดักจริงป่ะบอม
ไอ้เหี้ย
กอบลินมันนักวางกับดักวะโอ้ย อุ้ยของ
อุ๊ยลืมเก็บของอ่ะแม่งเยอะชิบหายเลย
เออของของมันงงมากเลยอะที่นี่มันคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยทุกคน
มี
<laughs> ไอ้บอม
เวลา
อะไร
เขาตายกันหมดหมู่บ้านแล้วไอ้นี่นั่งหลับ
เอาเลยปะ
เอาดิ
อ่ะสามสอง <laughs>
แม่งเอ้ย
หมีกัดหมีกัด
เฮ้ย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 
เอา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  ทำไมหมีหมีโดนอะไรอ่ะหมีโดนของกูเหรอ
ไม่ทันละ หมีอยู่ดีแม่งกับเอออยู่ดีก็ไปตีกับซอมบี้เฉยเลย
ทุกคนตรงนี้มีอะไรไม่รู้
อุ้ย พี่นัทพี่บอมดูดิ
อะไร
เห็นละ อ๋อนี่ไง
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
มันคือนี่ไหมมันคือไอ้พวกอยู่ในกล่องมันมี
กล่อง
mimic
มันแอบเหรอ
แปลว่าเกมนี้มี mimic ด้วย เปิดอะไรเช็คดีนะครับเฮ้ยมีมอนมีมอน
โอ้ พี่ได้ goblin coin มาไม่รู้ทำอะไรได้อะ
ตีมันสิลูก ตีมันดิเฮ้ย
ยังมีอยู่เหรอ
อุ้ยไนกอบลินว่ะไนกอบลินเฮ้ยอ๋อมันมันตีใครไม่ได้มันติดเก้าอี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดิบูลลี่ดิก็บูลลี่ดิ ก็บูลลี่ดิ
เจ้าเวทผมพลังเวทที่มีเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ตายแล้ว
อุ้ยได้
เฮ้ยมันดรอป
ถ้า
ดาบปะเนี่ย
อะไรด้วยวะ
อุ้ยอะไรอะอาวุธเหรอ
อาวุธอาวุธอาวุธเก็บเลย
อะ
อ๋อ
เก็บเลย
กูโดนอะไรอะ
มึงโดนหมีกูแน่เลย
ไม่โดนอะไร
<laughs> ช่วยด้วย
ไอ้เฮียเอ้ย
ช่วยด้วยฮะ
ชุบได้ปะ
ผมช่วยโยผมช่วยโย
เอ่อพี่จะบอกว่าอันเนี้ยเราต้องเก็บนะเหมือนเหมือนเห็นใน
เก็บดิเก็บดิ
quest เนี่ยไอ้กะโหลกอันเนี้ยต้องใช้นะ
กระโหลกไหน
กะโหลกด้านหน้า
กลัวอะไร
อันเนี้ย
ผมตัวเต็มอ่ะอยากได้ที่วางของมากเลย
เดี๋ยวพี่ดูให้ก่อนนะว่ามันมัน
อ๋อเนี่ย
เราอยู่ที่นี่เลยไหม
ใช้ยังไง
เรามีกำแพงล้อมรอบ
เอ้ามันไม่ใช่กระโหลกที่พี่คิดว่ามันไม่ใช่ว่ะพี่ขอโทษพี่ขอโทษมันคนละอันกัน skeleton
ไอ้เนาะ
skeleton
ถ้าไงเราไม่ไปอยู่ไอ้บ้านไอ้บ้านแรกที่เราอยู่วะ
มันบนนั้นน่ะเหรอ
ไปเดี๋ยว
อืม
เอาไงนายคินพี่ให้นายคินเลือกว่านายคินจะสร้างบ้านเองหรือจะอยู่ที่อื่น
ผมอยากอยู่ผมอยากสร้างเองอ่ะ
งั้น
พี่ทุบอันนี้ให้หน่อยดิ
ไหน พี่อาจจะชวนนายคินเดินลงล่างหมู่บ้านไปอ่ะเราอาจจะอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านอะไรงี้ไหม ตัวอะไรนี่
ไม่รู้ มันตีเราเบ้า
ไม่ตีนะนายคินเอาไปแล้วเนี่ยตัวหนึ่ง
ไม่ตีนะ
ไอสัตว์เอ้ยเลดมา
เรียกอะไร
นั่นน่ะมาอยู่ในน้ำนั่นน่ะ ใครมีพี่นัทลองเวทสายฟ้าเลยพี่
น้ำไหน
น้ำเนี่ยซ้ายเนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว โอเค
มาดูดิว่าทฤษฎีมันจะเป็นจริงไหม
ไม่ได้ไม่ได้มันแค่ช็อตตัวใกล้ๆ
งั้นเอายิงไปเลย
ตายหมด พี่ติดไอ้นี่นะพี่เข้าหมู่บ้านไม่ได้นะ
งั้นเราต้องกลับ อ๋อติดแล้วใช่ไหม
อืม
เนี่ยมึงไปหมู่บ้านขวาไม่ได้ละ งั้นเราต้องกลับขึ้นไปข้างบนเพื่อกลับไปนอน
อืมถือว่าได้อยู่เนาะ part นี้ได้บ้านแล้วก็ได้บุกอันนี้ด้วยแต่ของไม่ค่อยมีเลย
พี่นัทข้างหลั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 ง
นี่ไงนี่ไง
พี่นัทขึ้นบกมีตัวหนึ่งขึ้นบกมีตัวหนึ่ง
เอาก็มาดิก็มาดิโอ้โหโคตรเท่อะนี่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 
ไอเฮียเวทไลนิ่งโคตรแรงอะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีอะไรไม่รู้อ่ะ ลองทุบดูไหม
พี่มันเป็นกรงขังบอสปะ
อ๋ออยาก
อ๋อไม่มันคือใต้ดินมันคือใต้ดินในนี่มันคือใต้ดินบ้านบ้านกู
อ๋อ โอเคโอเค อันนี้มึงนับเป็นบ้านตัวเองไปแล้วเหรอ
เออบ้านกูเองแหละ
โอเค อ่าอันนี้นายคินอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ในหมู่บ้านก๊อบลิ่น
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปหาบ้านอยู่ทีหลังแล้วกันตอนนี้พี่ก็นอนบ้านในบอมไปก่อน เฮ้ยไอ้บอม
พี่ นายคินพี่ต้องการความช่วยเหลือ
ทำไมอ่ะ
เอ้ยแต่มันเวลหนึ่งนะอาจจะ โอ้โหไม่ว่าไม่ว่ะ วิเวทตีไม่เข้านาคินต้องมาช่วยจริง
ได้ได้ได้
ชิบหายแล้วพี่นัทมีน้ำไหม
ไม่ไม่มี
กูซวยละ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยบอมกูว่าเราสู้ไหวนายคินต้องมาก็ได้
ไอ้เหี้ยมึงไม่ตีมันล่ะ
มาแล้ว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 ไหวอยู่ไหวอยู่โอ้โหมันตีซอมบี้กูกระเด็นเลยอะ ตาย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 แป๊บเดียวแป๊บเดียวตายแล้ว
อุ้ยมีผี
ทุบไปเลยทุบไปเลยทุบไปเลยนี่ไง
สวย มีอะไรบ้างวะ
ไม่รู้จักมีแต่ของไม่รู้จัก
อ๋อเหี้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้
ใส่แค่มันกลับก่อน โอเค
ไม่ได้ไม่ได้จะตายจะตายไอ้เหี้ยไม่ตาผ้า คือบ้านมันดูต้องศึกษาการทำนู่นทำนี่ละบ้านหลังเนี้ย
ได้งั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่บอมเลยแล้วกันเรื่องงานช่างเนี่ย
ไอ้เหี้ย นัดไอ้เหี้ย
อ่ะ กูเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มี skeleton อยู่ข้างหลัง
โลกนี้มันอันตรายจริง โอเคครับสำหรับ part ที่สองนี้นะครับ เราก็ได้บ้านมาได้บุกรังกอบลินครั้งแรกก็โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันต่อ part หน้าครับ